สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้อยู่กับชายชาตรีกันแล้ว ตอนนี้อยู่แบบที่มีชื่อว่า frogge โดยแบบนี้นะครับเขาจะให้เราหนี กบ ที่ถือขวานจะไล่ฆ่าเรา ใช่เป็นแบบแนว horror แต่แค่มีกบมันเดินไล่ฆ่าเราเฉย มัน น่ากลัวไม่น่ากลัวเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าเกมแนว horror เกมนี้เป็นยังไง โอ้คนนี้เป็นกบ เอาล่ะ ก็จะมีกระโดด มีวิ่งนะฮะ แล้วก็มีย่อ ซึ่งเราสามารถตดได้ด้วย <laughs> เป็นเกมที่น่ากลัวมาก เขาจะฆ่าเราให้ได้เลย กบปีศาจกบนรก เมื่อกี้คือกบนะฮะ ไอตัวเมื่อกี้เลย มันอยู่ใกล้ๆแถวนี้ คือที่เราต้องทำนะคืออยู่รอด เอ้า ไอตูเด้ย คือที่ฟื้นนะครับ คือให้เพื่อนอยู่ใกล้เอากบสองตัว โอ้จี้กบสองตัว ถึงว่าเราทำไมมันยากแปลกๆ ขอบคุณมากเพื่อน ไม่ทันแล้วเพื่อนอยู่ไกลเกิน อ้อหลอดไฟระเบิดแล้วฮะเรียบร้อย ก็น่าเป็นกบเมื่อกี้เลย ไอ้กบงงนเมื่อกี้เลย มันไม่ค่อยน่ากลัวหรอก เอาจริงอะ แต่แค่แมปแม่งเล็กเกิน ไอ้กบที่นี่ ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย ถ้ากบอยู่ใกล้เรานะครับเลือดเราก็จะฟื้นนะ คือถ้าคนทั้งคนทั้งกบแหละ ปานักฆ่าจากซานดิเอโก อุ้ยพอดีเลย ชุบหน่อย อย่างนั้นอย่างนั้น ยืนซับศพกูยืนเฝ้ากูยืนเฝ้ากู อย่างนั้นแหละอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย ลาเพลงนี้จะ <laughs> เราแค่โดดหลบนะฮะเรื่อยๆ19 วิโดดไป13 2 1 10 9เพราะเกมนี้นะกบมันตียากมากบอกเลยกบตียากสุดๆเนี่ยแหละแต่กูก็โดนไงล่ะ ไม่เกือบรอดแล้ว4 วิเอง เอ้าจี้เลย ไอ้กบชั่วมึงกระโดดตีกูอะ <laughs> เนี่ยกบเต็มเลย ก็บางทีมันมีหลายโหมดนะฮะบางทีกบเยอะบางทีกบน้อยนะ เอารอ สักครู่ ตดรอดีกว่า ตดให้เสียงอุบาทมาก โอ้ย พวกนี้เป็นพวกอะไร คนเก่งอะนะฮะอ๋อแล้วก็อาวุธนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะ นี่ แต่แพงหน่อย 2,000 3,000 4,000 10,000 15,000 30,000เรเบนโจ กับไบครับ ไมค์ครับก็ใช้ 10,000 มันแพงมาก แล้วก็มีชุดนะสำหรับกบนั่นเอง ชุดกบก็อยู่นี่เลยมีกบเรืองแสงกบอะไรมากมาย บอกเลยว่าเป็นเกมที่แปลกประหลาด แนว horror ที่ไม่ค่อยน่ากลัว เดี๋ยวให้ดูมันไม่น่ากลัว ดู map นะ เขา map หมอกอะ 4-4 แล้ว อ้าวเกมหมดโอเคคลาสสิก มีนักฆ่าคนเดียวนะคลาสสิก อันนี้มันกล่อง donate นะฮะ เอาละ วิธีรอดจากด่านนี้นี่ฮะแนว horror ที่แบบ หวานแหววมาก จำภาพนี้ไว้ นี่ฮะดูไว้นะนี่คือเกมแนว horror นะครับที่หวานแหววมาก โคตรหวานแหวว เอ้า มาริโอ It's my Mario โอเควิ่งหมด เอาเราเหมือนฆาตกรไปไหนไม่รู้ อ้าว ไม่มันออกเกม ไอ้กบ โอ้โหได้เงินน้อยเลย เอาละเดี๋ยวเล่นอีกเรื่อย ก็เนี้ยเป็นกบที่มาฆ่ามึงไง ขอเป็นกบบ้างเหอะ 8% โอ้ได้คนเยอะเนี่ยได้เป็น ก็ลืมมันมีเติมนะ setting อย่าดูเลย ปลานักฆ่าจากซานดิเอโก อันนี้มันกบนักฆ่า โอ้ อันนี้เป็นคูณ3นะ จะเป็นโอกาสเป็นฆาตกรเยอะขึ้น เฮ้อไอ้นี่มองทำไมวะ ทำไมไม่เคยซานตากีกาชาเนี่ยเลย เนี่ยดูได้แต่ด่านดู ด่านมันสิหวานแหววเหลือเกิน นี่ไมค์ครับอุ้ยไมค์ครับ ไมค์ครับ อ้าว I love Minecraft ขอไมค์ครับ โอเค เอาเรียบร้อยฮะได้เป็น มึง เจอกูแน่ เอาละถึงเวลา ไล่ข่าของเราแล้ว แบบเซนอยากเป็นได้เป็นเลย บอกเลยคนนี้ตึงมาก ก็ตอนเราเป็นนะ เราไม่สามารถส่องใครได้เลยนะ เยี่ยมมาก อ้าว ไอ้หนุ่ม อยู่ตรงนี้แหละไอ้หนุ่ม เย่เรียบร้อย เนี่ย มันมีปุ่มอยู่เนี้ย มัน คุมยาก อ้าว ไอ้หนุ่ม บอกแล้วคุมยากฮะ อย่ายืนใกล้ศพนะแนะนำ มันจะลงมาด้านล่าง เราแค่ยืนห่างๆ อย่าอยู่ใกล้กัน แนะนำอย่าเฝ้าศพฮะ เฝ้าศพแล้วมันได้เลือด ปลานักฆ่าจากซาดีโก้กูกบนักฆ่า ใครมันจะฟื้น ไม่มีใช่ไหม ไอ้พวกนี้ไม่รักเพื่อนนะ ตายสอง ตายสี่ฮะ เรียบร้อย เดี๋ยววะ ไม่มี โอ้เจอละ ไอ้หนุ่ม ไม่น่าโดดเลย ว่าแต่ มึงขึ้นไปไงวะเนี่ย เฮ้ย ปานักฆ่า เอาละเหลืออีกหนึ่งคน อีกตัวอยู่ไหนวะ เรียบร้อยฮะเรียบร้อยชนะแล้ว นี่เป็นการเล่นแบบบอกเลยว่าง่ายมาก แม่งเป็นการเล่นที่ง่ายมาก กบนักล่าจากซานดิเอโก้ก็ เนี่ยละเล่นง่ายๆ ไปเดี๋ยวคลิปยาวเดี๋ยวเล่นอีกตาเดียวพอนะเดี๋ยวคลิปยาวเกิน เดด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  ตายหาหมด เก่งเกินปุยมุ้ย โอ้แฟส แน่นอนเร็วมาก <laughs> I am the Santa ซานต้าที่นำความทุกข์ให้มึงไง ซานต้าไม่แจกของ คนนี้ซานต้าไม่แจกของอะแจกความทุกข์แทน290แล้ว เอาละเหลือคนอีกนิดนึงได้อยู่เลขตาเดียว เนี่ยผมชอบนี้มากเลย ดูหน้ามันดิ เป็นแบบเหมือนกบนักฆ่าจริงอะแต่กบเบนโจนี่ไม่นะ แต่แพงได้ไงไม่รู้เลย วอดแมป แบบนี้เลย ทุ่งกว้าง เหมาะสำหรับการหนีสุด เหมาะสำหรับการหนีสุดๆและ ทุ่งกว้างซาฮารา เอา อะ ฆาตกรออกเกม อ๋อไม่ใช่อันนี้มันตายแล้วใช่ป่ะ สมีดเนี่ย โอเคนี่ด่านใหม่ด่านนี้ A บวก เก่งเกิน เอาละ25,000มีดผ่าตัด โอกาสเป็นกบ 9% นะฮะตอนนี้รอ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ชนะเหรอ เหมือนว่าฆาตกรออกเมื่อกี้ แล้วมึงจะออกทำไมฆาตกร เอาละช่างมันละกัน นะครับ ช่างมัน มา เร็วอีกตาเดียวตานี้ตาท้ายแล้ว ภาษาญี่ปุ่น เอ๊ะจีนเกาหลีวะทำไมเนี่ย โอเคครับโอกาสเป็นกบผมคือ 8% โอ้ไอ้นี่ได้ ขอเก่งๆนะขอตึงๆอ่ะ ขอตึงๆอ่ะใช่ปะเมื่อ18เนี่ยขอตึงๆ อุ้ยแต่โรงพยาบาลนี่น่าจะยาก เฮ้ย แข่งบอลนะอาร์เจนตินา ฝรั่งเศสชนะแน่นอน อาร์เจนจะพ่ายแพ้ จำไว้ทุกคน อาร์เจนตินาจะพ่ายแพ้ เสียงหัวใจอยู่ใกล้มาก โอเคต้องย่อไว้ ไอ้ตดหน้าเดี๋ยวไม่ได้ยิน เฮ้ยเพื่อนอยู่ใกล้ๆกันไว้ เออนั่นแหละตรงนู้นน่ะ ด้านขวาน่ะ ไอ้กบนักรามอยู่แถวนี้ โอ้เสียงหัวใจ อยู่ทางด้านซ้ายเลย เดี๋ยววะ มันคงไม่รู้สินะว่าล็อกเกอร์มันแอบได้ หรือรู้วะ อย่ารู้เลย โอ้ มันจะเดินเล่นทำไมแล้ว เราต้องแอบ ถ้าเราจะรอดเราต้องแอบตบอีกที เออตบอีกทีเฮ้ยกูโคตรชอบเกียร์ตดได้ เสียงหัวใจด้านขวาแปลว่ามันจะมาแล้ว โอเค ตอนนี้ผมได้ทำการใช้มุมกล้องเรียบร้อยเพื่อสอดส่องว่ามันจะเข้ามาหรือไม่ ต้องเหยียบอย่าให้สีแดง เสียงอยู่ใกล้มากฮะแถวนี้แหละเรียบร้อย ใครรู้ปะ ไม่ตายตายสาม อยากตดมากเลยแต่อย่าเลยจะตาย เอาจริงนะมันก็แอบหลอนๆอยู่นะ สัก5 วิเดี๋ยวเราออกไปเดินเล่นดีกว่านะฮะเพื่อทักทาย frogge หน่อย น้อง frogge ชนะ โอ้ชิว เรียบร้อย ก็ frogge นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ map นี้นะครับ ก็สำหรับใครอยากเล่นนะ ก็สามารถมาได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ด้านล่าง เหมือนเดิม ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนเจอคลิปหน้า ห้องเสียงตกสุดหาพูด ไปละบาย